เล่า
คุณปีเตอร์
อ๋อใช่ใช่ใช่กลับมาแล้ว
ถ่ายรูปกับลูกลงอินสตาแกรมเห็นหรือยัง
บาปบุญ
เอ้าเจ้า
เห็นหรือ
บาปคุณ
ตัวอยู่ไหนเจ้าตัวอยู่ไหนอะนะกลับมาแล้วเหรอ
ยังเห็นป้าเห็นป้า ใช่ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าทางทีมงานเนี่ยได้ติดต่อไปทางคุณพลอยนะคะพอดีคุณพลอยเนี่ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วอุ้มลูก รายการเราก็ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเนาะเร็วมากเลย
โอ๊ย มากที่สุดมากคือคุณพลอยเนี่ยบินไปต่างประเทศนะคะ ไม่รู้ว่าไปเที่ยวหรือว่าไปทำงาน
เออ
อันนี้ไม่ทราบนะ
เออ
แต่ว่ามีการติดต่อไปทางคุณพลอย
ครับ
ทำงานไม่ใช่หรอ
ได้คำตอบว่า
ว่า
ไม่ทราบอะไรเหมือนกันค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อพอถามเขาว่าพี่ปีเตอร์กลับมาเยี่ยมลูกมา
ใช่เรื่อง
อุ้มลูก
บอยก็บอก
ภาพที่เราเห็น
ขอโทษนะคะไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็จะประมาณนี้
โอ๊ยเอาจริงๆไม่ต้อง ทีมงานไม่รู้เรื่องไม่ต้องไลน์ไปถามพี่พลอยถามพี่ย่า
ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
ยังไม่ได้โทรถามเลย
พี่ยาเล่าดินิดเดียว
insight
ไม่รู้ยังไม่ได้โทรถาม
อบับบุญอักษรย่อเขียน
<laughs> ไม่รู้ เอางี้เดี๋ยวจบรายการโทรถามให้นะ แล้วพี่จะโดนเขาด่าไหม
ดี
ไม่แต่คุณ
ไม่โดน
อ่ะ
ปีเตอร์
หรอกเราอยากรู้เราเป็นห่วง
ลงรูปลูกรัวเลยนะล่าสุดนี่เมื่อ
ใช่
ใช่
5 อาทิตย์แล้วก็ลงเนี่ย
เอาเป็นว่ามันเป็นภาพที่น่ารักนะคะ
ลง
เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากที่จะเฝ้ารอเห็นภาพคุณปีเตอ่ร์กับลูก
ใช
จริงๆ ถ้าเฝ้ารอที่สุดอาจจะอยากเห็นภาพครอบครัวมารวมกัน
จริง
ถูกต้องครับผม
จริงๆนะแบบก็ไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าเขาไปทำอะไรหายไปไหนมาถ้าตามจริงๆนะถ้าให้พูด
ไม่แต่เล่าไปแล้วไง
แบบไม่ถ้าให้พูดแบบโลกสวยอ่ะก็คือก็ไม่ต้องอยากรู้หรอกแค่เห็นเขากลับมาเจอลูกบ้างก็เราก็ happy แล้วแต่พอดีเรามีโลกสวยด้วยแล้วเรามีโลกของความเป็นจริงด้วยเราก็เลยเดี๋ยวต้องให้พี่ย่าไปสืบมานะ
ใช่พี่ยาเนี่ยรู้หมดเรื่อง
ตายละซวยละ
รายการของเรา
คุณปีเตอร์
ซวยละ
มีสองด้าน
เรื่องคุณปีเตอร์คุณเสกโลโซแต่คุณเสกโลโซขอไม่เล่าดีกว่า
โอ๊ย
<laughs> กลัว
ผมกลัว
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับ อ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ย กดไป